รวบ สุข บ่อก๊อก ควงมีดฟันหัวเพื่อนเจ็บปางตาย แค้นขอไถ่โทรศัพท์คืนไม่ได้ประวัติเคยฆ่าคนตาย ศาลสั่งคุกตลอดชีวิตลดโทษออกมายังก่อเหตุซ้ำอีกเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกสิบเจ็ด พันตำรวจเอกพรศักดิ์ เลารุจิราลัย รองผู้บังคับการกองปราบปรามรรทผู้บังคับการรนสั่งการให้พันตำรวจเอกขจรยศทรงประดิษฐ์รรทผู้กำกับการห้าบกรนพันตำรวจตรีทยากรกุศลศิลปบัญชรสารวัตรสอบสวนรน ศูนย์จุดหนึ่ง กก ศูนย์จุดห้า บกรนเข้าจับกุมนายนพพรหรือสุขอายุ สามสิบเก้า ปี ตามหมายจับศาลจังหวัดชลบุรีที่เศษ สามร้อยหกสิบห้า ส่วน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อหา ความผิดต่อชีวิต พยายามบุกรุกความผิดตามพรบยาเสพติดและหลบหนีหมายศาลได้ที่บริเวณบ้านพักถนนรัตนประดิษฐ์บ่อก๊อกซอยห้าหมู่หนึ่งตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีทั้งนี้ทราบว่าเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม หกสิบหก นายนพพรผู้ต้องหาไปขอไถ่โทรศัพท์มือถือของตนเองที่เอาไปจำนำไว้กับเพื่อนคือนายเอ นามสมมุติแต่ไม่ได้คืนด้วยความโมโหจึงใช้มีดไล่ฟันศีรษะของนายเอจนได้รับบาดเจ็บภายหลังผู้ต้องหาเดินทางกลับถึงบ้านพักแล้วแต่ยังไม่หายแค้นจึงย้อนกลับไปก่อเหตุซ้ำจนนายเอบาดเจ็บสาหัสหลังอาการดีขึ้นแล้วผู้เสียหายก็เข้าแจ้งความที่สภ.ศรีราชาและตามจับกุมนายนพพรมาดำเนินคดีเอาไว้ได้ต่อมาระหว่างคดีอยู่ในชั้นพิจารณาของศาลผู้ต้องหายื่นขอประกันตัวออกมาแต่กลับไม่ยอมเดินทางไปตามกำหนดนัดศาลทำให้ถูกออกหมายจับซ้ำอีกครั้ง กระทั่งตามจับกุมได้ดังกล่าวจากการตรวจสอบพบผู้ต้องหานั้นเคยก่อเหตุฆ่าคนตายมาแล้วศาลสั่งตัดสินจำคุกตลอดชีวิตภายหลังผู้ต้องหาได้รับการลดโทษพ้นคดีออกมาจากเรือนจำได้ไม่นาน